คือโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชาตั้งอยู่ในเขตอุตสาหกรรมนะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้มีโรงงานนะครับที่เยอะมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้มีการบาดเจ็บจากการทำงานเยอะขึ้นเรื่อยๆ ในกรณีที่เกิดการบาดเจ็บจากการทำงาน
ค่ะ
มีอวัยวะบางส่วนในร่างกายฉีกขาดออกไป เราต้องทำยังไงบ้าง
ค่ะ
หรือว่าต้องดูแลเบื้องต้นรักษายังไงบ้างก่อนที่จะมาโรงพยาบาล
อืม
เอาจากสถิติที่พบบ่อยนะครับ
ค่ะ
อวัยวะส่วนร่างกายที่ฉีกขาดก็จะเป็นบริเวณมือนะครับ ที่จะฉีกขาดมากที่สุด
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเวลาเราทำงานหรือว่าใช้งานนู่นนี่นั่นเราจะใช้มือเป็นหลักใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นมือก็จะเสี่ยงกับการโดนเครื่องจักร
อืม ค่ะ
กับการโดน ของแหลมมีคม
อา
นะครับ รวมถึงอาจจะโดนนู่นนี่นั่นดึงกระชากไป ในกรณีที่เกิดการฉีกขาดจนอวัยวะหลุดออกไปเลยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อันดับแรกที่ต้องทำคือห้ามเลือด
ห้ามเลือด
นะครับ การห้ามเลือดจะเป็นสิ่งสำคัญเพื่อป้องกันไม่ให้เลือดออกเยอะจนเกินไป
อืม
นะครับ การห้ามเลือดทำง่ายๆนะครับ
ค่ะ
อาจจะใช้ผ้าสะอาด ผ้าก๊อซ ถ้าไม่มีผ้าก๊อซหาไม่ได้ใช้ผ้าสะอาดก็พอ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็กดตรงบริเวณแผลที่ฉีกขาด แต่ว่าสิ่งสำคัญคืออย่าพันแน่นจนเกินไป
อย่าพันแน่นจนเกินไป
ใช่ครับคือถ้าเราพันแค่ให้ห้ามเลือดหยุดก็พอ แต่ถ้าพันแน่นจนเกินไปเนี่ย
ค่ะ
เรื่องของเนื้อเยื่อที่อยู่ตรงส่วนปลายจากที่พันเนี่ยอาจจะตายเพิ่มเติมได้
ค่ะ
ตรงปลายส่วนที่ขาดนะครับ
ค่ะ
ก็ถ้ามีผ้าก๊อซ
ค่ะ
มีผ้าสะอาดก็ชุบน้ำเกลือห่อไว้
ชุบน้ำเกลือห่อ
ถ้าไม่มีอะไรเลย
ค่ะ
ห่อถุงพลาสติกก็เพียงพอแล้ว
อา
นะครับ สิ่งสำคัญอย่างเดียวเลยคือห้ามให้เนื้อเยื่อที่ขาด โดนกับน้ำแข็งโดยตรง
ต้องใส่ถุงพลาสติกด้วยอีกชั้นหนึ่งแล้วค่อยใส่ไว้ในนั้น
ถูกต้องครับ แล้วเอาถุงพลาสติกนั้นๆไปใส่ในกระติกน้ำแข็ง หรือว่าในถุงที่มีน้ำแข็งอีกทีหนึ่ง
อืม ค่ะ
แล้วค่อยนำส่งโรงพยาบาล ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยแล้วกันครับ
ค่ะ
ปัจจัยที่สำคัญที่สุดคือเรื่องความรุนแรงของการบาดเจ็บนะครับถ้าโดนของมีคมฟันหรือว่า ทำให้มีการตัดใช่ครับตัดโดยตรงก็จะขาดไปตรงๆเส้นเลือดจะบาดเจ็บไม่เยอะมากครับแต่ถ้าโดนของแข็งทุบโดนดึงกระชากจนหลุดออกมาเส้นเลือดจะมีการบาดเจ็บรุนแรงเยอะกว่าเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะต่อให้ติดก็จะน้อยกว่า
ตัดชึบ ค่ะ
ถ้าตำแหน่งที่ขาดของเราอยู่ไม่ได้ใกล้กับข้อของนิ้วมากจนเกินไป
ค่ะ
โอกาสที่จะขยับ ได้ผลการใช้งานกลับมาดีมากกว่า
อืม
แต่ถ้าขาดตรงตำแหน่งที่ขาดอยู่ตรงข้อพอดีนะครับโอกาสที่ข้อจะติดหลังผ่าตัดเยอะมากๆเพราะฉะนั้นการงอการขยับของข้อก็จะลดลงเมื่อเปรียบเทียบกับ
ค่ะ ค่ะ
ตำแหน่งที่ขาดไม่ได้อยู่ใกล้ข้อมากจนเกินไป ก็อาจจะต้องมีสตินะครับเตือนตัวเองเสมอว่าเอ๊ะเราทำอะไรอยู่
อืม
นะครับขับรถก็ไม่ควรประมาท
ค่ะ
นะครับมีการป้องกันที่ถูกต้องนะครับใช้ชีวิตในบ้านนะครับใช้เครื่องอะไรที่มีโอกาสบาดเจ็บเพิ่มเติมก็ต้องมีสติตลอดไม่ใช่เผลอพลาดพลั้งรวมถึงดูแลเด็กๆนะครับอันนี้ก็สำคัญอย่าให้เขาไปอยู่ใกล้เครื่องจักรหรือว่าอุปกรณ์ที่มีการทำให้บาดเจ็บได้
ค่ะ ค่ะ อืม